ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ด้านยาวด้านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ พิมพ์เปิดน้ำใส่ถัง สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรนะ ระดับน้ำในถังจะสูงเท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่า นะ มีเขาบอกว่าวัดความยาวด้านในถังเนี่ย ด้านละเป็นฐานเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็อยากรู้ว่าสูงเท่าไหร่ แล้วที่เรามีปีปริมาตรน้ำข้างในเนี่ย มีน้ำอยู่ข้างใน สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ก่อนอื่นใครจำได้ไหมว่า หนึ่ง ลิตรเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง ลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นเองค่ะ นะ เอาเป็นว่าเราลองมาดูกันว่าน้ำจะสูงเท่าไหร่นะคะ อืม อืม โอเค ก็คือณตรงนี้มันทำได้หลายวิธีใช่ไหม อ่า ครูขอเปลี่ยนเหมือนเช่นเดิมค่ะ เปลี่ยนจากลิตรให้เป็นลูกบาศก์เซนนะ เปลี่ยนจากลิตรให้เป็นลูกบาศก์เซนละกันนะคะ โอเค ดังนั้นครูใส่วิธีทำก่อนนะ นะ หนึ่ง ลิตร อืม หนึ่ง ลิตรนะคะ เท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค นะ และแล้วเรื่องของเรื่องอ่ะ เขามีอะไรนะ มี มีฐานนะคะ ยาวด้านละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นะ เราหาพื้นที่ฐานก่อนไหม ด้านคูณด้าน R แล้วก็เปิดน้ำใส่ถังเท่านี้อยากรู้ว่าน้ำสูงเท่าไหร่ อันนี้ก็คือความจุนั่นแหละ นะ ถูกไหม อันนี้ก็คือความจุนั่นแหละ เราก็แทนสูตรความจุเลยก็ได้นะ จริงๆอะ นะคะ เอาเป็นว่า เอ่อ แทนความจุเลยนะ อืม ใช้คำว่าปริมาตรละกัน ปริมาตรถัง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับอะไรคะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะ เออเออเราก็ลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยน โทษที เราต้องเปลี่ยนก่อนว่า นี่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรเนี่ย เท่ากับกี่ลิตรก่อน นะ สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร นะ เท่ากับกี่ลิตรก่อนนะ แล้วน้องก็เอา สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร เท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนก่อนนะ เมื่อกี้ครูพูดผิดใช่ไหม ก็คูณกัน ได้เป็น สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์อีกสามตัวเยอะมากเลยนะคะ เหมือนเป็นลูกบาศก์เซน โอเค จากนั้นเรานะคะ เรานะ ก็จะได้เป็น ตรงนี้นะ ปริมาตรเราได้แล้วจากคำนวณเมื่อกี้ สองล้านสองแสนห้าหมื่นค่ะ เท่ากับกว้างคือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณยาวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสูงตรงนี้ค่ะ ต่อนะ อ้าว เป็นสอง สองห้าศูนย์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  นะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ คูณแล้วกันนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สิบห้า สิบห้า เป็น สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ย้ายไปหารเนาะ สอง สอง ห้า ศูนย์ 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 หารด้วย สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้ ตัดได้ตัดเลยค่ะ หนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้า หนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า หนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้า เติมศูนย์เลยที่เหลืออีกกี่ตัว สองตัวตรงนี้ ดังนั้นตอบสูงค่ะ เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะ แล้วก็เขียนสรุปนิดนึงว่า ระดับน้ำในถังสูง นะคะ ระดับน้ำ ในถังสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ตอบนะ ตอบนะ ตอบค่ะ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตอบ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะ โอเค ต่อมาค่ะ อย่าลืมนะ สูตรปริมาตรนะคะ ของทรงสี่เหลี่ยมนะ สูตรว่ากว้างคูณยาวคูณสูง น้องๆอย่าลืมนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาต่อข้อที่สี่กันค่ะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดภายในสูง หก เซนติเมตร ใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรลูกละ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ ยี่สิบสี่ ลูกพอดี กล่องใบนี้มีพื้นที่ฐานเท่าไหร่นะ กล่องใบนี้มีพื้นที่ฐานเท่าไหร่ อ่ะ ไปนะ วิธีทำ นะคะ วิธีทำนะ อ่ะ เอ่อ กล่อง นะคะ กล่องนะ กล่อง เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรลูกละ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ได้ ยี่สิบสี่ ลูกพอดีใช่ไหม เราก็ต้องหาก่อนไหมว่ากล่องใบใหญ่อะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย มีความจุเท่าไหร่ ถูกไหม ลูกบาศก์ อ่ะ เขียนว่าลูกบาศก์ก่อน ลูกบาศก์ ปริมาตร ลูกละ ยี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซน อ่า นะ นะคะ ลูกบาศก์เป็นว่าลูกละยี่สิบเจ็ดเซน อ่า ลูกบาศก์มีปริมาตรเราเขียนมีด้วยนะคะขอโทษ ลูกบาศก์มีปริมาตรลูกละยี่สิบเจ็ดเซนนะคะ นะ แล้วก็ ใส่ ใส่ได้ ยี่สิบเจ็ดลูกพอดี แสดงว่า กล่อง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงว่ากล่องทรงทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นะ มีความจุ ก็คือ ก็คือเอา เอา ยี่สิบเจ็ดเนี่ย หนึ่งลูกใส่ได้ยี่สิบสี่ลูกพอดีคูณกันแบบนี้ ตั้งคูณกันเลย ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบสี่ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง สี่สองแปดเก้าสิบ ใส่ศูนย์ไว้ก่อนเลยนะคะ สองเจ็ดสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สองสองสี่ทดหนึ่งเป็นห้า แล้วก็บวกกันเลยจ้า แปดสี่หกค่ะ ได้เป็นหกร้อยสี่สิบแปดนั่นเอง ได้เป็นหกร้อยสี่สิบแปดนั่นเองค่ะ ได้เป็นหกร้อยสี่สิบแปด หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่คือกล่องใหญ่นะ อ่ะ วัดภายใน นะคะ เราได้ความจุมาละ ถูกไหม นะคะ อ่า แล้วไงต่อเอ่ย สูตรนะ กล่องนะ สูตรปริมาตร อ่ะ เท่ากับเลยเอ่ย พื้นที่ฐาน ถูกไหม นะคะ คูณสูง พื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ เอ่อ เราเนี่ยนะ เราอะ อืม เราต้องการวัดฐาน อ่า เราต้องการว่ากล่องใบเนี้ย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบเนี้ยจะมีพื้นที่ฐานเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ โอเค เราได้ปริมาตรมาแล้วค่ะน้องๆ คือที่เราคิดมา หกร้อยสี่สิบแปด ตรงนี้ หกร้อยสี่สิบแปด เท่ากับพื้นที่ฐานนี่คือสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหม นะคะ คูณสูงสูงคือโจทย์ให้มาละ คือเท่าไหร่เอ่ย หกเซนอยู่ข้างบนค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นหก หกร้อยสี่สิบแปดนะคะ นะ หารด้วยเลยเอ่ย หารด้วยหก ก็เท่ากับพื้นที่ฐานใช่ไหม ตัดได้ตัดเลย หกหนึ่งหก หกหนึ่งหก ใส่ศูนย์ หกแปดสี่แปด ดังนั้นพื้นที่ฐานเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดไหมทุกคน ตารางเซนติเมตรค่ะ เอาตอบหน่อย ดังนั้นนะคะ กล่องใบนี้ ดังนั้นนะน้องๆนะ กล่องใบนี้ มี พื้นที่ฐาน กล่องใบนี้มีพื้นที่ฐาน หนึ่งร้อยแปด นะคะ ตารางเซนติเมตร ตอบนิดนึง ตอบ หนึ่งศูนย์แปด ตารางเซนติเมตรค่ะ นะคะ หนึ่งศูนย์แปด ตารางเซนติเมตร นั่นเอง อย่าลืมนะคะน้องๆ ในบทนี้น้องๆต้องจำสูตรให้ได้นะ ก็คือปริมาตรนะคะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคือกว้างคูณยาวคูณสูง หรือพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองนะคะ โอเค หวังว่าน้องๆนะคะจะเอ่อได้รับความ